ลุงคะอันตราย ลุง เออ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 ปล่อยนะเว้ยไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ หืม ไม่เกรงใจงั้นเหรอ อ๋ออ๋อ ไอ้เวนปล่อยฉันอยู่นี่นะแกมันก็แค่คนจนๆคนหนึ่งกล้าดียังไงมาหือกับฉันฉันจะฆ่าแกไอ้สถุน ใช่คุณปล่อยเจ้าถิงเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับพวกคุณข้อหาทำร้ายร่างกายคนอื่นจับไปอยู่ในคุกให้หมดเลยคอยดู งั้นเธอก็รีบไปแจ้งสิกล้องวงจรปิดบอกได้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน นี่เธอ แล้วจะได้ให้โลกรู้ด้วยไงว่าเธอเป็นมือที่สามที่แย่งสามีคนอื่นแถมวันๆไม่ทำอะไรมัวแต่หาเรื่องแฟนเก่าของเขาอยู่ได้ ท้าวตี้ คุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เมื่อก่อนคุณไม่มีทางพูดจาแบบนี้ออกมาแน่นอน โอ๊ย เจ็บแกก็ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย หืม เฮ้ย คุณปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะตีคุณให้ตายเลย หืม ยีบ้านี่กล้าตีสามีฉันเหรอสามีคะปล่อยเขาไปเถอะค่ะอย่าให้กลิ่นเน่าๆของพวกเขาติดมือคุณเลย จี้เจ้าถิงคุณดูแลผู้หญิงของคุณให้ดีนะอย่าให้เธอแบกท้องมาทำร้ายสามีของฉันอีก ฉันที่คุณรู้จักมันได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว แล้วชนี้ตอนนี้คุณก็คงไม่มีทางได้กลับไปอีกแน่นอน หา คุณ ไม่ได้การแล้วเจ้าถิงยังคิดถึงและอะไรอาวรณ์นางนี่ออกหน้าออกตาขนาดนี้ฉันต้องรีบหาทางพาเขาออกไปจากที่นี่ก่อน เจ้าถิงฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยค่ะเรากลับกันเถอะนะคะ เท้าตี คุณมันผู้หญิงหลายใจ ฟังให้ชัดๆนะ เท้าตีคือผู้หญิงของฉัน ฉันว่าคุณจี้เจ้าถิงควรจะกลับไปอาบน้ำก่อนจะดีกว่านะคะ อย่ามายืนเป็นขยะส่งกลิ่นเน่าเหม็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไปกันเถอะ เฮ้ย แก ไอ้เจ้าเหยาว ฉันจะจำไว้ แค่นี้ฉันจะต้องชำระแน่นอน เฮ้ย ลุงคะเลิกโกรธได้แล้วก็เมื่อกี้สถานการณ์มันบีบบังคับจริงๆฉันขอโทษฉันขอโทษนะคะ หืมคุณอยากได้อะไรตอบแทนไหมฉันจะรีบไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้เลย ริมฝีปากนะ จือหยาว นายอย่าลืมสิ ที่ยอมแต่งงานกับเธอสายฟ้าแลบ ก็เพราะว่าสงสาร แล้วเธอก็ไม่ใช่คนคนนั้น ลุง อย่าโกรธกันเลยนะคะ งั้นคืนนี้ให้ลุงนอนบนเตียงได้เลย เคไหม หืมทำไมเสียงเงียบไป ขอเงียบหูฟังหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะขอ เอ้ย ซิกแพคนี่ก็หน้าฟาดชะมัดเลย คุณมองอะไรอยู่หรอ เปเปล่าค่ะ ไม่ได้มองอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเลยด้วย ฉัน ฉันจะไปนอนแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ผู้ชายคนนี้เทระเบิดไปเลยอะแถมยังยืนอยู่ตรงหน้าฉันด้วย ดีนะ ที่ฉันยังพอมีสติควบคุมตัวเองได้ฮัลโหล แม่ มีอะไรหรือเปล่าคะเท้าตีซินอยู่ท้องแล้วนะลูก ซินอยู่กับเจ้าถิงจะจัดงานแต่งงานเร็วๆนี้ แกต้องมาร่วมงานด้วยนะ หนูไม่ว่างค่ะ ฉันอยากจะอยู่ให้ห่างๆจากพวกเขาจะตาย ทำไมต้องให้ฉันไปร่วมงานแต่งบ้าบอของพวกเขาด้วย ที่ซินอยู่เขาเชิญแก ก็เพราะเห็นแก่มิตรภาพของแกกับเขาที่คบกันมาหลายปี แต่แกจะหยิ่งยโสไปไหนกัน แล้วถ้าแกไม่แบกหน้าไปร่วมงาน จะให้พ่อกับแม่เอาหน้าไปไว้ที่ไหน แกรู้จักคิดเหมือนซินอยู่บ้างได้ไหม แม่ก็รู้จักแต่หน้าตาของสังคม ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ แม่เคยสนใจความรู้สึกของหนูบ้างไหม แม่ก็มีแต่ชื่นชมซินอยู่ แต่ทีกับหนูก็มีแต่ด่าด่าด่าตกลงว่าใครคือลูกแท้ๆของแม่กันแน่ ฉัน ฉันก็เป็นคนบ้านเดียวกับแกไงเท้าตีที่แม่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อตระกูลเท้าของเรานะ ตอนนี้ตระกูลเท้าของเรามีโครงการมากมายที่ต้องพึ่งพาตระกูลซื่อนะลูก ถ้าแกไม่เห็นแก่แม่ ก็ช่วยเห็นแก่พ่อของแกหน่อยเถอะ ได้ไหม บริษัทของพ่อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนัก ฉันจะเมินเฉยต่อความลำบากของพ่อไม่ได้ งั้นก็ได้ค่ะ หนูจะไป คุณป้าคะ หนูอยากจะเชิญสามีของท้าวตี้มาร่วมงานด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมพาสามีแกมาด้วยล่ะ อย่าบอกฉันนะว่าของงานยุ่งมาไม่ได้ เป็นแค่หมอฝึกหัดจะยุ่งแค่ไหนกันเชียว แค่เวลามาเจอพ่อตายยังไม่มีเลย หนูจะลองคุยกับเขาดูนะคะ แต่ไม่รับปากว่าเขาจะมาร่วมงานได้ด้วยหรือเปล่า อืม แม่ หนูแต่งงานกับคนที่แม่เรียกเขาว่าหมอฝึกหัดแล้วนะคะ หนูเป็นภรรยาของเขา หวังว่าทุกคนจะให้เกียรติหนูแล้วก็ให้เกียรติเขาด้วยนะคะ ถึงจะเป็นแค่หมอ แต่ก็เป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่มากเช่นกันค่ะ ต่อไปได้โปรดอย่าดูถูกอาชีพของเขาต่อหน้าหนูอีกนะคะ <laughs> เด็กคนนี้ นางลูกไม่รักดี กล้าสั่งสอนฉันเหรอ ฉันอุตส่าห์เชิญอาจารย์มาสอนมารยาทชาววังให้กับมัน แต่กลับไม่มีประโยชน์อะไรเลย น่าโมโหจริงๆ คุณป้าอย่าโมโหไปเลยนะคะ เท้าเตี้ยก็แค่น้ำที่เต็มแก้ว ไม่สามารถรับอะไรได้แล้ว ใครใช้ให้เธอไปแต่งงานกับคนแบบนี้ล่ะคะ เมื่อก่อนใครๆต่างก็พากันอิจฉาเท้าตี้กันทั้งนั้น แต่ตอนนี้ อืม งั้นไว้เดี๋ยวหนูจะแนะนำให้เธอรู้จักกับผู้ชายดีๆในแวดวงธุรกิจของเรา เผื่อเลือกเยอะแยะนะคะคุณป้า ปัจจุบันผู้หญิงที่หย่าร้างไปกลับมาแต่งงานใหม่ก็มีกันเยอะแยะ อีกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลยนะคะ แหมแหมแหมพอเป็นแม่คนแล้วความคิดเปลี่ยนไปเยอะเลยนะซินอยู่ ดูเป็นคนคิดบวกแล้วก็ใจกว้างมากขึ้นเลย <laughs> ฉันก็แค่ต้องการให้นางเท้าตี้มาเห็นกับตาตัวเอง ว่าไม่ว่าใครในตระกูลจี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยนะครับพี่ เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ก็หมกตัวอยู่แต่ในโรงพยาบาล ไม่กลัวว่าน้องชายคนละแม่คนนี้ จะฮุบสมบัติไปหมดหรอครับ อือหือผมอะจำได้ว่าคุณป้าเคยบอกว่า พี่อะต้องแต่งงานก่อน ถึงจะโอนหุ้นบริษัททั้งหมดให้กับพี่ ทีนี้พี่จะทำยังไง ฉันแต่งงานแล้ว หา ว่าไงนะ อืม ถ้าไม่มีธุระอะไรสำคัญ ก็ไปไกลๆได้แล้ว พี่กินระเบิดเข้าไปเหรอ ทำไมถึงดูเครียดจัง อ๋อ มีหน้าใช่ กำลังรอโทรศัพท์เมียอยู่ใช่ไหมล่ะ ลุง ยุ่งอยู่ไหมคะ เปล่านี่ มีอะไรหรอ ลุงคะ ลุง เย็นนี้อยากทานอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันจะแวะไปซื้อกับข้าวที่ตลาด เฮ้ย ไม่บอกดีกว่า ตามใจเธอเลย เธอไม่คิดที่จะบอกเรื่องงานแต่งงานนั่นเลยเหรอ หืม สวัสดีครับพี่สะใภ้ผมเป็นน้องชายของสามีพี่รู้จักกันมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ ผมชื่อจัวหยุนนะ พี่ชายบอกว่าแต่งงานแล้ว ผมขอยินดีกับพวกพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินว่าพี่สะใภ้บอกว่าจะไปทำอาหารพี่ชายทาน ผมขอไปชิมด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับพี่สะใภ้ผมอยากกินหม้อไฟนะครับ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปซื้อของที่ตลาดมาเยอะๆเลยนะ เย็นนี้ก็ให้พี่ชายนายพามา โอ๊ย หืม เป็นอะไรของเขานะ พี่คะ พี่ครับอย่าให้ผมถึงขั้นนั้นเลย อย่าให้ผมถึงขั้นพิการเลยนะคะ ผมกลัวแล้ว ยินดีต้อนรับจ้า ปลื้มใจจังที่นายมาเป็นแขกของบ้านเรา คิดไม่ถึงเลยว่าเคร่งขรึมอย่างลุงจะมีน้องที่อารมณ์ดีสดใสอย่างนายด้วย <laughs> ผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าพี่ชายที่บำเพ็ญศีลอยู่ในถ้ำจะมีภรรยาที่น่ารักมากขนาดนี้ <coughs> พอได้แล้ว อืม โอเค โอเค ไม่ดื่มแล้วค่ะ งั้นฉันจะไปเตรียมผลไม้มาให้จั่วหลุนกินดีกว่า กินเสร็จนายก็กลับไปได้แล้ว พี่ พี่มีอะไรจะอธิบายเกี่ยวกับพี่สะใภ้ไหม นี่มันเหมือนเสี่ยวเหยาชัดๆเลย หุบปาก เธอไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเสี่ยวเหยา ถ้านายยังยุให้เธอดื่มต่ออีกแล้วก็ เออครับพี่ นายไปได้แล้ว อ๋อย พี่สะใภ้ดีมากเลย ผมรู้ว่าเธอไม่ใช่ตัวแทนของใคร หวังว่าพี่ก็คงจะรู้เหมือนกัน ฉันชัดเจนกว่าใครทั้งหมดอยู่แล้ว และก็รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เปล่าค่ะ ไม่ได้คิดอะไร จูหลุนกลับไปแล้วหรอคะ ฉันได้ยินเสียงปิดประตูน่ะ คุณร้องไห้เหรอ เอ่อ ที่จริง เบียร์พวกนี้ฉันเตรียมไว้จะดื่มกับเจ้าถิง ไอ้คนหน้าขยะแขยง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ <laughs> คุณรู้ไหม สถานการณ์ตอนนั้นมันโหดร้ายกับฉันมากขนาดไหน วันที่รักครั้งแรกของฉันจบลง มันจบลงที่บ้านของฉันเอง บนเตียงแต่งงานที่พ่อเตรียมไว้ให้ฉัน เพื่อนสนิทของฉัน กับว่าที่สามีของฉันกำลังมีอะไรกันอยู่บนเตียงนั้น พวกเธอมันสกปรกจริงๆ น่ารังเกียจ น่าขยะแขยงที่สุด เท่าตี้ยังกับคุณสะอาดนักนี่ คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าพวกเราด้วยซ้ำบนเตียงนอนในห้องนอนของฉัน ที่พ่อฉันอุตส่าห์จัดเตรียมให้ พ่ออยากจะต่อยเจ้าถิงแทนฉัน แต่ก็กลับล้มลง ฉันต้องรีบหามส่งโรงพยาบาล เท่าตี้เรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว ลูกก็ควรจะยอมรับความจริงและให้อภัยพวกเขาเถอะนะ เรื่องของความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้หรอกนะลูก หนูซินอยู่ก็นิสัยดีอ่อนหวาน หากเทียบกับลูกแล้ว ชินอยู่เหมาะสมกับเจ้าถิงมากกว่าอีก ที่หน้าห้องผู้ป่วย แม่พูดกับฉันว่า แม่ดูออกว่าซื่อซินอยู่รักจีเจ้าถิงจริงๆ แล้วก็ยังบอกอีกว่า ไหนๆพวกเขามีอะไรกันไปแล้ว ก็ให้ฉันปล่อยวางซะ ฉันคบกับจี้เจ้าถิงมานานหลายปี ฉันกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่สุดท้าย คนที่ได้แต่งงานกับเขาก็คือซื่อซินอยู่ และฉันจะไม่ไปงานมั่นของพวกเขาก็ไม่ได้อีก แถมยังพาคุณมาซวยกับฉันด้วย ลุง ไปงานมั่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะคะ ฉันจะให้คุณขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของฉันไปเลยค่ะ ไม่สิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของฉัน คุณเอาไปขับได้ตามสบายเลย โรงพยาบาลเอกชนที่คุณอยู่น่ะเขามีรถส่วนตัวใช้กันแทบทุกคนใช่ไหมล่ะคะ คุณไม่มีรถใช้ ขายหน้าคนอื่นตายเลย คุณเป็นสามีของฉัน ฉันจะดูแลคุณให้ดีที่สุดค่ะ แค่คุณอย่าทรยศฉันก็พอ ลุง ฉันจะดูแลลุงให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะ เราจะทำทุกวันให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ อืม อืมโอ๊ยเจ็บชะมัดเลยอืมฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ตื่นเช้ามาเป็นบ้าได้ขนาดนี้เลย ไหน ผมขอดูหน่อย อืม บวมนิดนึง รู้สึกวิงเวียนอยากอาเจียนบ้างไหมอุ๊ย โทรศัพท์ของฉันดัง ฉันขอตัวไปรับสายก่อนนะ หืม แม่โทรมา ว่าไงคะแม่ วันนี้เป็นงานมั่นของซื่อสินอยู่ แกกับหมอจนๆนั่น อย่ามาสายซะล่ะ พอมาถึงที่งานแล้ว แกสองคนก็เจียมตัวหน่อยนะ อย่าสร้างปัญหาให้ฉันเด็ดขาด หืม คุณมีเอ่อไม่มีอะไรค่ะ ฉันจะไปทำอาหารเช้าก่อนนะคะ อืม อืม ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการให้ สมใจเธอแน่นอนอย่ะ <laughs> นางถาวตี้ แกเคยทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหม ได้ ฉันจะเอาคืนแกเป็นสิบเท่าเลยคอยดู หนูซินอยู่ อะ คุณป้าหุยมาถึงแล้วเหรอคะ แล้วทำไมป้าถึงมาคนเดียวล่ะคะ ท้าวตี้กับสามีเขาไม่มาด้วยเหรอคะ พวกเขา พวกเขาคงไม่อยากมาอวยพรหนูแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ฮะ อะไรนะท้าวตี้ยังไม่มาอีกเหรอนางเด็กนี่ ฉันอุตส่าห์โทรไปย้ำแล้วย้ำอีก นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ท้าวตี้ ทำไมเธอถึงเข้ามาทางประตูเล็กล่ะ มาคนเดียวเหรอ สวยจริงๆ ทำจินเฟยอี้เพื่อนของซือซินอยู่ ต้องมาเห็นฉันมาคนเดียวด้วย ท้าวตี้ ทำไมแกถึงได้มาคนเดียวล่ะ อย่าบอกนะว่าแกคิดจะมาขัดขวางงานมั่นของหนูซินน่ะ <laughs> อย่าลืมไปว่าตระกูลซือน่ะ ไม่ใช่ตระกูลที่จะทำร้ายพวกเราได้ตามใจชอบ ท้าวตี้ แล้วเธอกับสามีล่ะทำไมถึงไม่ได้มาด้วยกัน เมื่อกี้ฉันกับเจ้าถิงยังคุยเรื่องพวกเธออยู่เลย ว่าอยากเจอสามีของเธอจัง อ๋อ สามีฉันเหรอ ตอนแรกก็จะมาด้วยกันแหละ แต่ถูกโรงพยาบาลเรียกตัวกลับไปด่วนนะ แต่เอ๊ะทำไมเธอถึงอยากเจอสามีของฉันขนาดนั้นล่ะ หรือว่าสามีของเธอเด็ดไม่พอ ท้าวตีทำไมเธอถึงพูดจาแบบนี้ล่ะ เฮ้ยนางสารเลวเดี๋ยวก่อนได้เจอดีแล้วจะพูดไม่ออก แกพูดแบบนี้ได้ยังไง หนูซินท้องอยู่นะ แกอย่ามาใส่ร่มกับคนท้องสิ ฮะ ไฟดับหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เธอเบียดมาชนฉันอีกแล้วนะ มืดสักขนาดนี้ชนกันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โอ๊ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ย บ้าชะมัด เอ่อ ขอบคุณนะคะ เอ้ยน่าอายชะมัดโป๊หมดแล้ว นี่ใครกันเนี่ย คงอายน่าดูสินะ ถ้าฉันเป็นเธอนะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเป็นพนักงานใหม่ ปิดสวิตช์ผิดครับ ตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมกันสังสรรค์ต่อกันได้เลยครับ หืม คิดวางแผนแกล้งฉันสินะ นี่เธอผลักฉันทำไม พูดได้ไม่อายปาก ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธอจงใจเดินมาชนฉัน ถ้าไม่มีคนช่วยฉันไว้ ฉันเองก็คงได้อับอายขายขี้หน้ากว่าเธอแน่ๆไม่โกหกทั้งนั้น <laughs> โกหกงั้นหรอ ก็ใช่นะสิ กลิ่นน้ำหอมบนตัวเธอนี่พิเศษมากเลยนะก็แง่สิ น้ำหอมที่ฉันใช้ถูกปรุงโดยคนปรุงที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในฝรั่งเศส และมันก็มีเพียงขวดเดียวในโลก ก็ต้องพิเศษอยู่แล้ว ก็เพราะน้ำหอมที่พิเศษ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอนี่ไงล่ะ ที่ทำให้ฉันหาเธอเจอตอนที่ไฟดับ ในความมืดมิด คนคนอื่นไม่มีใครกล้าขยับตัวไปไหนเลย มีแต่เพียงเธอคนเดียวเท่านั้นที่รีบเบียดตัวเข้ามาหาฉัน เธอต้องการหาใครกันแน่ ฉัน อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมไม่ระวังตัวบ้างล่ะ <laughs> อ่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว รีบไปห้องแต่งตัวเปลี่ยนชุดเธอ เธอใส่ชุดลำลองของฉันก่อนก็ได้นะ อ่ะจ้า เท้าตี้ เมื่อกี้วุ่นวายมากเลย เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม <laughs> ปลอมสุดๆ ฉันไม่เป็นอะไร โอเค งั้นฉันจะพาเขาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ จัดการยังไงของเธอกันฮะ ไม่สามารถจัดการนางเท้าตี้ได้ แต่เธอสามารถทำให้ฉันเกือบงานพังได้ ล้มขนาดนี้ฉันละอายคนแทนเธอจริงๆ เฮ้ย ใครจะไปรู้ล่ะว่ามีคนมาช่วยมันไว้พอดี ฉันหยุดพูดได้แล้ว รอเดี๋ยวค่ะ รอเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเท้าตี้ เมื่อกี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ฉันช่วยเธอไม่ได้หมายความว่าฉันอยากจะสนิทกับเธอ บุคลิกเด็ดเดี่ยว เฉียวมาก ฉันชอบจัง พี่สะใภ้ครับบังเอิญจังเลยนะครับเอ้ย นาย นายคือโจหลุนใช่ไหม ใช่ ใช่ผมเองครับ แล้วทำไมพี่ใหญ่ถึงไม่มากับพี่สะใภ้ด้วยล่ะครับ เอ่อ เขาบอกว่าวันนี้เขามีผ่าตัดด่วนน่ะ เฮ้ย พี่สะใภ้โดนพี่ใหญ่หลอกแล้วล่ะ เท่าที่รู้นะ วันนี้ไม่มีเคสผ่าตัดด่วนอะไรเลย มา เดี๋ยวผมโทรไปด่าพี่ใหญ่ให้ อ่าไม่ต้องหรอกจ้าไม่ต้อง เสี่ยวเหยา เสี่ยวเหยาใช่ไหม หืม อ๋อ คุณน่าจะจำคนผิดนะคะ เอ่อขอโทษด้วยนะครับ ผมคงทักคนผิดครับ เมื่อกี้ผมมองข้างหลังเหมือนกับเสี่ยวเหยามาก เหมือนเกือบทุกอย่างเลยครับ แต่ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้าง คุณครับ คุณผู้หญิงคนนี้เธอมีครอบครัวแล้วนะครับ เธอก็คือพี่สะใภ้ของผมเอง คุณอย่ามาใช้มุกตื้นๆเพื่อเข้าหาเธอเลย เออ ขอโทษด้วยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกูไข่เจ๋อ เป็นทนายความครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเท้าตี้ค่ะ เฮ้ยพี่สะใภ้ครับ นี่เค้กกับขนมครับ ผมเอามาให้พี่เลยนะครับ ลองกินดูสิครับ อร่อยมากเลย <laughs> ขอบใจนายมากนะ พี่จื้อรู้ไหม พี่สะใภ้น่ะ ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงจริงๆ แถมยังฮอตมากๆเลย ใครเจอก็หลงรัก พี่จะมาทวงอำนาจคืนซะหน่อยเห็นไหม อ่ะพี่สะใภ้อ้าวหายไปไหนแล้ววะเผลอแป๊บเดียวเอง หายไปซะแล้ว เออคุณหาคุณเท่าอยู่หรือเปล่าครับ เธอออกไปเดินเล่นข้างนอก พี่สะใภ้คนนี้ก็ชอบทำให้คนอื่นเป็นห่วงซะจริงๆเลย เออ คุณครับ โอ๊ย ทำไมฉันยิ่งเดินยิ่งไม่มีแรงแบบนี้นะ ทั้งๆที่ ที่นี่ก็มีลมพัดแรงอยู่นะ ทำไมรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ ร้อนมาก ล้างหน้าหน่อยดีกว่า อ่ะพี่สะใภ้ คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคุณ คุณ คุณคือ หลีกไป โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ